สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ <coughs> เนื่องจากยังเจ็บคออยู่นะคะ ก็เราอ่านกันแบบสั้นๆไปก่อนเนาะ วันนี้เนี่ยเคอยากทำไพ่เกี่ยวกับ คืออยากดูไพ่เกี่ยวกับ background นะคะ หรือว่าพื้นเพพื้นฐานของครอบครัวของเนื้อคู่คุณนะคะ ว่าเขาเติบโตมาจากครอบครัวแบบไหนประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองส่องดูกันเนาะ เค้กมีการให้เลือก4ใบนะคะ เป็นตัวแทนไพ่4กอง กองที่1จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กนะ คือใบนี้นะคะ 1 2 3 4 คุณเลือกได้เลยค่ะ มาส่อง background ของเนื้อคู่คุณกันว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ลัคนาราศี ธาตุดินนะคะ ก็คือพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็สิงห์ ตุลนะคะ อันนี้จะเป็นของคุณหรือเขานั่นเองนะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ตัวคนคนนี้เนี่ย เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับที่บ้านน่ะ ไม่ได้มีเงินมากมายนะคะ แล้วก็พ่อกับแม่ไม่ได้มีเวลาให้ ไม่ได้บอกรัก ไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา หรือเอาจริงๆอาจจะโตมาแบบพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ คือคุณแม่เลี้ยงเขามาคนเดียว พ่อเลี้ยงเขามาคนเดียวอะไรแบบนี้ แล้วก็เขาอาจจะมีพี่น้องด้วยนะ เป็นคนที่มีพี่น้อง พี่น้องรักกันด้วย เขากับพี่น้องรักกันดีนะคะ แล้วก็เคมีความรู้สึกว่าตอนเด็กๆเขาลำบาก ในเรื่องของการเงินอาหาร ที่พักอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนคนนี้เติบโตมาในครอบครัวที่เหมือนกับมีอะไรไม่ค่อยสื่อสารทางความรู้สึกอะ คล้ายๆกับว่าเหนื่อยท้อกังวลใจก็จะเก็บไว้อดทน แสดงออกเฉพาะความรู้สึกที่ดีๆ หรือพูดเฉพาะสิ่งที่ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันเป็นเรื่องท้อใจหรือ negative จะไม่แสดงออกมาจะเก็บไว้ข้างในใจ จะไม่พูด เพราะมันบั่นทอน คนที่อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนโตมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยสื่อสารทางความรู้สึก ไม่ค่อย express ไม่ค่อยบอกว่า อันนี้รักนะ อันนี้ชอบนะ อันนี้ไม่ชอบนะ อะไร ไม่ค่ะ ไม่พูดกันอะไรเงี้ย ไม่บอกรัก ไม่บอกชอบ ไม่ คือเหมือน ในครอบครัวแสดงความรักผ่านการกระทำอย่างเดียวเลย แล้วก็โตมาในแบบที่ มี มีคนในครอบครัวเขาซึ่งอาจจะเป็นพ่อหรือแม่ หรือคนที่เขาโตมาด้วยนะ คนที่เลี้ยงเขามา toxic นะคะ เช่นอาจจะมีการติดยาติดเหล้าติดบุหรี่นะคะ มีการ ทะเลาะกันของคนในครอบครัวค่ะ เขาโตมา ในครอบครัวที่ ถ้าเอาตามไพ่เนี่ย น่าจะเป็นฝั่งพ่อ หรือว่า masculine ในบ้านเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับ ทำตัวเป็นใหญ่ในบ้านน่ะ เสียงดัง ชวนทะเลาะ เป็นเจ้าบ้าน เป็นคนออกคำสั่ง abusive เป็นคนที่ กดดันลูก กดดันภรรยา คนคนนี้นะ เป็นคนที่ toxic ในบ้านนะคะ เป็นคนที่ทำให้บ้าน เต็มไปด้วยความกังวล แล้วก็เกรงกลัวคนคนนี้อะไรเงี้ย เขาโตมาในครอบครัวประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ เค้กมีความรู้สึกว่า เขาอะ มีภาพจำบางอย่างเกี่ยวกับ masculine คนนี้ว่า เขาจะไม่เป็นแบบนี้เด็ดขาด เขาจะไม่เป็นแบบนี้อะถ้าเขาเป็นผู้ชาย เขาจะไม่เป็นเหมือนพ่อ อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ แค่ยกตัวอย่าง มีการใช้ความรุนแรงในบ้าน หรือการทรมานใจ หรือการทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ในบ้าน นี่อันนี้คือ background ตอนเขาเด็กๆนะคะ คราวนี้ ยังไงอีก บอกอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเขาได้อีกบ้าง ถึงแม้ว่าตอนเด็กๆเขาจะเป็นประมาณนั้นน่ะ แต่อันเนี้ย เป็น คือจริงๆอะเค้กตั้งใจจะเปิดให้เป็นเหมือนกับ เกี่ยวกับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นน่ะ ปัจจุบันนี้ ครอบครัวเขาอะ เต็มไปด้วยความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ตัวเขาเองหรือน้องเขาพี่น้องเขาเนี่ยทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ มีบ้านมีเงินเก็บทุกคนเรียนจบสูงนะคะ เรียนจบปริญญาเรียนอะไรอย่างเงี้ย มีการศึกษาที่ดีประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็มีการเดินทางไปต่างประเทศด้วยมีเกี่ยวข้องกับ เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ wish fulfillment นะคะ ปัจจุบันเขาไม่ได้ครอบครัวเขาตัวเขาเองอ่ะไม่ได้ทุกข์เหมือนสมัยในอดีตแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ใช้คำว่า perfect ได้เลยอ่ะ 9 กับ 10 อ่ะ อันนี้คือครอบครัวเขาในปัจจุบันนะคะ ก็คือเหมือนกับ แม่ก็สบาย พ่อก็สบายอะไรเงี้ย มีเงินเก็บประสบความสำเร็จมีฐานะแบบนั้นเลยอ่ะ ใช้คำว่ารวยได้เลยนะคะ เนี่ยของกองนี้ อันนี้คือสถานะในปัจจุบันเนาะ แล้วก็ เครู้สึกว่าคนในครอบครัวเขาเนี่ยมีการ ได้รับการศึกษาที่ดีนะคะ เรียนจบสูง ค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน เป็นที่นับหน้าถือตา มีคนเชื่อถือ คนในครอบครัวเขาบางคนอาจจะเป็นครูก็ได้ หรือทำอะไรที่ใช้ความเก่งมากๆเป็นหมอแพทย์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ด้วย เค้กบอกได้เท่านี้แหละเนาะก็เนี่ยเป็น wish fulfillment เลยคือครอบครัวเขาตอนนี้คือสมบูรณ์มาก นะคะ สมบูรณ์มากสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ด้วย wealthy โอเค ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ไปต่อนะกับเพื่อนที่เลือกกองที่2นะคะ คนที่เลือกการ์ดใบนี้ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เนี่ย ตุล เมษ นะคะ มีนกรกฎพิจิก คุณหรือเขานะ คราวนี้คนคนนี้เนี่ย คนที่เป็นเนื้อคู่คุณเนี่ยค่ะ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้าง strict คือแบบเคร่งมาก อาจจะเคร่งศาสนาหรือว่าเคร่งลักษณะนิสัย เคร่งวัฒนธรรม เคร่งความคิดอะไรเงี้ย ถูกตีกรอบความคิดมาตั้งแต่เด็กๆ ห้ามออกนอกลู่นอกทาง ห้ามไปเที่ยว ห้ามดื่มเหล้า ถูกสอนให้อยู่ในกฎในระเบียบมาตลอด ไม่มีสิทธิ์คิดเอง ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเอง จะต้องมีผู้ใหญ่หรือพ่อแม่คอยควบคุม คอยชี้นำ คอยตัดสินใจให้ตลอดเวลา อาจจะโตมาในครอบครัวข้าราชการหรือนักกฎหมายหรือตำรวจหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ เขาไม่มีโอกาสได้ทำตามฝันจริงๆของตัวเองเลยนะ เขาต้องทำตามฝันของคนอื่นน่ะ เช่น พ่อบอกว่าให้ไปเป็นครู เขาก็ไปเรียนครูอะไรเงี้ย พ่อบอกว่าให้ไปเรียนหมอ เขาก็ไปเรียนหมออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ต้องเป็นอันนี้เท่านั้น ไม่เป็นอันอื่นไม่ได้ ห้ามอะไรเงี้ยค่ะ เขาไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเองเลย แล้วก็เหมือน โตมาแบบที่ คนในบ้านเขาอะไม่รู้จักนิสัยเขาจริงๆด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาต้องกดนิสัยจริงๆเขาไว้ ต้องอยู่ในกฎในระเบียบของที่บ้าน ต้องเรียบร้อย ต้อง พูดจาดี ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประพฤติดี ไม่ทำอะไรผิดกฎหมาย ไม่คิดนอกกรอบ ไม่ทำอะไรที่มันผิดต่อศีลธรรมด้วยอะไรเงี้ย ห้าม ห้าม มีแต่ข้อห้ามเต็มไปหมดเลย เขาโตมาในครอบครัวแบบเนี้ย ตั้งแต่เด็ก อันนี้คือเท่าที่เค้กบอกได้นะคะ คราวนี้ มาดูกันว่าแล้วในปัจจุบันน่ะ เค้กรู้สึกว่าเมื่อกี้เขาน่าจะโตมาในครอบครัวเหมือนที่เค้กบอกข้าราชการตำรวจหรือนักกฎหมายหรืออะไรที่มันเป็นเต็มไปด้วยกฎอ่ะ หรือนักวิชาการนะคะ ที่พ่อกับแม่เป็นคนที่ค่อนข้างสตริกแล้วก็มีระเบียบมากอะไรเงี้ย มาดูปัจจุบัน ปัจจุบันเค้กรู้สึกว่าเขาแยกอยู่กับที่บ้าน ที่บ้านเขาเคยเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นแบบเมื่อกี้เป็นแบบสตริกยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนตัวเขาเขาออกมาค้นหาตัวเอง ไม่เชิงมาค้นหาตัวเอง ถ้ามันขึ้นมาคู่กันแบบเนี้ย แปลว่า เขาแยกที่อยู่ก็จริงหมายถึงว่าแยกออกมาอยู่ อพาร์ตเมนต์ คอนโด ซื้อบ้านใหม่ก็ตาม แต่อาชีพที่เขาทำอะ เป็นอาชีพที่มาจากที่บ้านเหมือนเดิม ที่บ้านบอกให้ทำอะไร หรือธุรกิจจากที่บ้าน หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับที่บ้านนะคะ เขาก็ยังทำอันนี้อยู่ แล้วก็ เค้กรู้สึกว่ามันจะมีช่วงชีวิตหนึ่ง หรือตอนนี้แหละที่เรากำลังอ่านไพ่กันอยู่ ที่เขาเริ่มจะ reflect เริ่มจะส่องกระจก แล้วก็มองตัวเองว่าเนี่ย ไอ้ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันคือสิ่งที่เราอยากทำจริงๆใช่ไหม หรือว่ามันเป็นสิ่งที่พ่ออยากให้ทำ สิ่งที่แม่อยากให้ทำ ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะ นี่เราเป็นตัวของตัวเองแล้วจริงๆหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายังอยู่ในช่วงที่แบบ เอาจริงๆนะ เขาอะ อยู่ในช่วงที่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วตัวเองอะ ชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร แต่สิ่งที่เขาทำอะเต็มไปด้วยภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ มีความมั่นคงทาง หน้าที่การงานมากๆนะคะ สูงมากเลย ไม่ต้องห่วงว่า เฮ้ย ถ้าเป็นเนื้อคู่คุณแล้วเขาจะไม่มีงานทำเหรอ หรืออะไรเงี้ย ไม่นะคะ คือด้วยความที่เขาโตมาในครอบครัวที่วางแผนให้เขาเป็นอย่างดีอะ เขามีงานทำแน่นอน แต่ที่คุณจะต้องเจอคือ เขาจะค่อนข้างเครียด หน่อยๆ ถ้าเป็นเรื่องของที่บ้านเขา แล้วก็เขาอาจจะเหมือนกับอะไรอะไรก็จะขึ้นอยู่กับที่บ้านเขาซะส่วนใหญ่แบบ 60-70% อะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นคุณเองก็ต้องเข้ากับที่บ้านเขาได้ ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเท่าที่เค้กบอกได้เนาะ แต่ถามว่าที่บ้านเขาอะรักกันไหม อบอุ่นไหม เขารักกันนะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันดูแลกันดี มีการติดต่อสื่อสารนั่นนี่ แต่คือความเป็นระเบียบหรือกฎในบ้านมันเยอะแค่นั้นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้ ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3 หรือว่าการ์ดใบนี้นะคะ ดูสิ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะมีลัคนาราศีธาตุไฟนะคะ ก็คือ เมษสิงห์ธนูนะคะ ตุล กรกฎพฤษภ นะคะ เมษสิงห์ธนู ตุล กรกฎพฤษภ กุมประมาณนี้นะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณก็ได้ หรือเขาก็ได้นะคะ คราวนี้เนี่ย คนคนนี้เนี่ยโตมาในครอบครัวที่ เค้กรู้สึกว่า เขาโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นนะ แต่อาจจะเป็นพ่อหรือแม่ที่มีการเสียชีวิตไปก่อน แต่ครอบครัวเขาอบอุ่นนะคะ ครบถ้วนเลย โตมาแบบที่ ถูกเลี้ยงดูมาแบบมีความเข้าใจ พ่อกับแม่รักกันอะไรเงี้ย คือดีเลยแหละ ส่วนตัวเขาเองอ่ะ เขาก็เหมือนกับอาจจะต้องไปเรียนต่างประเทศ หรือว่าไปเรียนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้าน ที่บ้านอาจจะมีธุรกิจส่วนตัว ใช่ มีงานที่มัน unique อะเขาไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใคร ถ้าเป็นลูกจ้างมาเป็นลูกจ้างแบบแม่ตัวเอง พ่อตัวเองที่บ้านอะไรเงี้ย เขาเคยไปเรียนต่างประเทศ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปที่อื่นอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาอะถูกสอนให้ค้นหาตัวเองตั้งแต่เด็กว่า ชอบหรือไม่ชอบอะไร อยากจะไปทำอะไรก็ไปทำในช่วงเวลาที่เรียนอะไรเงี้ย แต่ณจุดๆหนึ่งต้องกลับมาสานต่อธุรกิจที่บ้าน ทำงานให้กับที่บ้าน เพราะว่า เขามีธุรกิจอะไรที่มันมั่นคงที่เขาสร้างไว้ แล้วคนคนนี้มีฐานะนะ เครู้สึกว่า น่าจะมีฐานะพอสมควรเลยแหละ พอสมควรเลยนี่แค่ไหนก็มีฐานะ ใช้คำว่ามีฐานะแล้วกันเนาะ พิจารณาเอานะคะ น่าจะเรียนจบสูง หรือเรียนจบ จากต่างประเทศอะหรือว่าเรียนจบสูง เรียนจบต่างประเทศ หรือเรียนอะไรที่ ไม่เหมือนกับพ่อ ไม่เหมือนกับแม่ Anyways ไม่ว่าเขาจะเรียนอะไร เขาต้องกลับมาทำธุรกิจที่บ้าน เพราะงั้นเค้กมองว่าคนคนนี้จะไม่ใช่สายข้าราชการ ไม่ใช่แพทย์ ไม่ใช่ ทหารตำรวจ หมอนักบิน ไม่ใช่สายนั้น ต้องเรียนอะไรที่เกี่ยวกับ business นะคะ หรือว่า marketing อะไรอย่างเงี้ย ทำนองนั้นมากกว่า แล้วกลับมาทำธุรกิจที่บ้าน นะคะ พื้นฐานครอบครัวดีมาก แปลว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับเติมตัวเองเต็ม แบบเขาเป็นคนที่รักตัวเองเป็นน่ะ เพราะว่าเขาเต็มมาจากที่บ้านเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะ การมีแฟนน่ะ มันเหมือนเป็นแบบ extra cheese อะไรเงี้ย หรือว่า extra whipped cream อะไรเงี้ย สมมติว่าตัวเขาเป็นกาแฟหนึ่งแก้วอะ เขามีตัวเองอะเต็มแก้วอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าจะมีแฟนหรือว่ามีเนื้อคู่อะ ก็คือเป็นแบบวิปครีมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มาเติมเต็มแล้วก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ไหนดูสิ ปัจจุบัน นะคะ ตัวเขาก็คือทำงานกับที่บ้านนี่แหละ น่าจะทำงานกับธุรกิจของที่บ้าน ทำธุรกิจของที่บ้านด้วย แล้วอาจจะลงทุนในหุ้น หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบที่เป็นของเขาเองอะ investment ของเขาเองอะ แยกมาด้วย แล้วก็ทำงานกับของที่บ้านด้วย ส่วนอะไรที่เขาเรียนมาเนี่ย ได้เอามาใช้ ถ้าเขาเรียนสายตรงกับ ไม่ เคไม่ได้รู้สึกว่าเขาน่า จะไม่ได้เรียนสายตรงกับ ธุรกิจที่บ้าน แต่เขาทำงานที่บ้านได้ เพราะว่าเขาก็โตมากับที่บ้านอะเนาะ แต่เขาเรียนอีกอย่างหนึ่งที่สามารถ ทำเงินได้ หรือใช้เป็นงานอดิเรกได้ เช่น เรียนพวก การทำหนัง ทำเพลง เรียน marketing เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนคนนี้ฉลาดมากเลยอะ ทำอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็ มีการลงทุน เก่งเรื่องเงิน เก่งเรื่อง เศรษฐศาสตร์ เค้กพูดถูกไหมเศรษฐศาสตร์ มันเกี่ยวกับเงินไหมอะ เกี่ยวแหละ ประมาณนี้ แล้วเขาน่าจะเป็นคน introvert ด้วยนะคนนี้ โลกส่วนตัวสูงนิดนึง นะคะ แล้วก็ฉลาดเรื่องเงิน ไม่ขี้เหนียว ไม่ขี้เหนียว แต่ไม่ใช่คนฟุ่มเฟือย แต่ถ้าจะต้องจ่ายก็จ่าย แต่ว่าแบบ ก็ไม่ใช่คนที่มีเงินแล้วจะใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายไม่ใช่นะคะ เป็นคนที่โอเคคนหนึ่งเลยแหละ ประมาณนี้นะคะ ฐานะทางบ้านก็ยังดีอยู่ เหมือนเดิมเลย จริงๆดีกว่าเดิมด้วย เพราะว่าตัวเขามาต่อยอด แล้วแถมลงทุนเพิ่มด้วยนะคะ คุณน่าจะมีโอกาสได้ สามีหรือว่าภรรยาที่ มีฐานะดีเลยนะเนี่ย ใช้คำว่ารวยได้เลยอะ ประมาณนี้นะคะ คือตามไพ่เลยอะ โอเค ไปต่อนะ ฝากเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ลัคนาราศี มีนกรกฎพิจิกนะคะ กุม แล้วก็ตุลนะคะ มีนกรกฎพิจิก กุมตุลนะคะ เป็นลัคนาราศีของตัวคุณหรือเขา ดาวจันทร์ก็ได้เนาะ คนคนนี้โตมาในครอบครัวที่ ค่อนข้างจะ สู้ชีวิต เขาอาจจะเป็นคนที่เคยรวยมาก่อน ตอนเด็กๆนะ รวยมาก่อน แล้วธุรกิจพ่อกับแม่ล้มละลาย หรือเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แหละ เกี่ยวกับผู้ปกครองเขาอะ ทำให้ต้องย้ายบ้านย้ายที่อยู่ไปจากบ้านหลังใหญ่ไปอยู่ที่ที่เล็กลง แล้วเขาเองต้องทำงานตั้งแต่เด็ก หรือว่าสู้ชีวิตตั้งแต่เด็ก เป็นหัวหน้าครอบครัวตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือพ่อกับแม่เลิกกัน เขาก็เลยจะต้องเหมือนอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง ต้องทำงานหาเลี้ยงอะเค้กมีความรู้สึกคนคนนี้ต้องโตตั้งแต่ยังเป็นเด็กอะ ต้องทำมาหากินด้วยตัวเอง ทำมาหาเลี้ยงครอบครัว มีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีพ่อหรือแม่อย่างเงี้ย เลิกลากัน หรือธุรกิจล้มละลาย หรือมีอุบัติเหตุ หรือมีคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไปก่อน ตัวเขาก็เลยต้องรับผิดชอบครอบครัวที่เหลือ หรือตัวเขาเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นความหวังของหมู่บ้าน เป็นคนที่ต้องคอยดูแลแม่กับน้องสาวอะไรอย่างเงี้ย คือ ถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก เป็นคนที่มีระเบียบวินัย คิดเป็นเหตุเป็นผล ไม่อ่อนแอนะคะ เป็นคนใจเข้มแข็งมากตั้งแต่เด็ก เพราะว่าผ่านเรื่องพวกนี้มา เค้กบอกได้แค่ว่าคนคนนี้เคยรวยมาก่อน แบบเคยมีเงินเยอะมากตอนเด็กๆอะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย คือมีแล้วก็พรึบไม่มี อย่างเงี้ยค่ะ เครู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะรัก เฟมินินในบ้านเขามาก อาจจะเป็นแม่ย่าหรือยาย เพราะเฟมินินเป็นคนเลี้ยงมา ประมาณนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีเหตุผลต้องโตตั้งแต่เด็ก ถูกบังคับให้โต สถานการณ์สิ่งแวดล้อมบังคับให้เขาต้องโต ประมาณนี้มาดูสถานะ ครอบครัวในปัจจุบันกันดีกว่า สถานะครอบครัวในปัจจุบันน่ะเค้กรู้สึกว่า อยู่ในช่วงที่กำลังก่อร่างสร้างตัวนะคะ คือ ตัวเขาอะ ถ้าเขาเคยมีบ้านหลังใหญ่ เขาอยากให้ครอบครัวของเขาเนี่ยได้กลับไปอยู่บ้านหลังใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยกำลังก่อร่างสร้างตัวอย่างคนเนี้ยอาจจะซื้อบ้านแล้ว ซื้อบ้านให้แม่อยู่เงี้ยค่ะ แล้วเขาก็กำลังผ่อนบ้านอยู่ หรือกำลังสร้าง เพิ่งซื้อที่ดินแล้วกำลังสร้างอะไรเงี้ย เขาเป็นคนที่มีความฝันหลายอย่าง ความฝันของเขาอะเกี่ยวข้องกับ ครอบครัว partnership หรือการที่ จะสร้างครอบครัวของตัวเองด้วยนะ เค้กรู้สึกว่า เขาอยู่ไกลบ้านเหรอตอนเนี้ย เขาอยู่ไกลบ้านไกลครอบครัว แล้วเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงครอบครัว แล้วเขาก็อยากทำให้ครอบครัวกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง ถ้าหากว่าเขาไม่เหลือใครแล้วอะ เขาก็อยากจะมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วสร้างครอบครัวของตัวเองให้เป็นครอบครัวในฝัน เหมือนสมัยภาพจำตอนเด็กๆที่เขาเคยมีบ้านหลังใหญ่มีรถมีเงินมีทุกอย่างครบอะค่ะ เขาอยากให้มันเป็นอย่างนั้น แต่ปัจจุบันน่ะเขากำลังลงมือทำอยู่ คือไปได้แล้วครึ่งทางแบบ 50% น่ะ เหลืออีก 50% อะไรเงี้ย เหมือนที่เค้กบอกอะ ถ้าเขาจะสร้างบ้านหลังใหญ่อย่างเงี้ย ตอนนี้คือซื้อที่ดินแล้ว แล้วก็กำลังลงเสาเข็มอะไรเงี้ยค่ะ คือมันกำลัง on the way อันนี้คือสิ่งที่เค้กสามารถบอกได้ เขาอยากให้ความฝันในวัยเด็กของเขาว่ามันกลับมาเป็นจริงอีกครั้งในอนาคตอะไรเงี้ย กับครอบครัวของตัวเอง หรือถ้าเขาจะมีภรรยาหรือมีสามีเนี่ย เขาก็อยากจะให้มันเป็นเหมือนภาพวัยเด็ก ที่เขาเคยมีความทรงจำนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือเท่าที่เค้กบอกได้เนาะ ก็โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ